โอ้ อยู่กับปืนก็มีความสุขได้นะครับ
ผู้ฝึก ผู้ปกครองสามารถที่จะนำไปใช้ได้ไหมท่านี้
โอ้ก็คงเป็นถ้าใช้ปืนมันไม่ได้พี่ใช้กีตาร์ก็พอได้อยู่
ครับ สมมติว่าปืนเป็นกีตาร์ก็แล้วกันเนาะ
องลงเสียงเลงมันเป็นทรงลงเสียงเลง ทรงลงเสียงเลงมันเป็นมันเป็นคือโซ่บอกเฮงมันเป็นคือเสียงเสียงเสียงมันเป็นองค์ลงเองเลง จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอ
นะครับการล้มนะครับการล้มตัวถ้าเราฝึกไม่ดีเทคนิคไม่ดีก็จะบาดเจ็บนะครับเพราะว่าเป็นพื้นปูนนะครับ
น กินเรามาขึ้นมันมาขึ้นมาแกมมันก็ออมก็แอบมันดึงงะงะงะขันได้มาถอนเราส่งวะส่งวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นเสม็ดมันเป็นคืออะอะ มันเป็นเสม็ด
อ่าแสดงนะครับ
มันเป็นคืออะอะ คือสีสวง มันเป็นวูวูวะวะจังสันเอาจังสีสัน จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
ขอเสียงปรบมือตอนในตอนนั้นใหม่นะครับ